ณ อาศรมบัณฑิตวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี หลวงพ่อทัตตชีโว เมตตาเป็นผู้แทน มอบพระบรมสารีริกธาตุ เพื่ออัญเชิญไปบรรจุภายในพระเกศขององค์พระประธานในพิธีสมโภชจำนวน 3 วัด ประกอบด้วย องค์พระประธานประจำอุโบสถ วัดป่าอุบลแก้ว ตำบลบุ่งหวาย อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพระมหาเสถียร สุวรรณฐิโต เปรียญธรรม 9 ประโยค ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดป่าอุบลแก้ว เป็นผู้แทนรับมอบ ลำดับที่ 2 องค์พระประธานประจำอาคารปฏิบัติธรรม แก้วธรรมชัยรัตนอนันต์ วัดพระธรรมกายเทนเนสซี ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยมีพระราชวิเทศวชิระเวที ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ผู้อำนวยการสำนักต่างประเทศ เป็นผู้แทนรับมอบ และลำดับที่ 3 องค์พระประธานประจำห้องปฏิบัติธรรม วัดภาวนาคยองจู ประเทศเกาหลีใต้ โดยมีพระครูสิทธิรัตนวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เจ้าอาวาสวัดภาวนาโซ เป็นผู้แทนรับมอบ ในการนี้นางสาวอภิสราเกตอิน นายอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยกัลยาณมิตรองอาจนชธรรมนิธา โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย เป็นผู้แทนสาธุชน ร่วมอนุโมทนาบุญในพิธีรับมอบครั้งนี้ด้วย